ชิญครับน้องชายชนะชนะกี่ไฟต์แล้วเนี่ย
เอาเลยครับผมมา
นี่ไฟท์ที่ที่สามครับ
สามติดเลยนะครับผมตั้งแต่สงกรานต์ปีที่แล้วนี่แจ้งเกิดมาเลยใช่ไหม
ครับ
สาดน้ำพูดวันนั้นนะ
ยกสองเขาโดนจังหวะได้อะไรได้ได้หมัด
บวกครับเขาบวกมากดบวก
อาชีพเท่าไหร่น้องชาย
สามหมื่นครับ
จากใครบ้างครับผม
ก็
พี่อันพอใจผลงานน้องไหมอ่านี่หัวหน้าค่ายครับ
ก็พอใจนะครับว่าว่าชนะมาตลอดอ่ะ
อืม
พักหลังนี่ชนะน็อกอย่างเดียวเลยเขาค่อนข้างจะมั่นใจแล้วก็ขยันซ้อม
อื ม อืมอืม
มีระเบียบวินัยดี
เปลี่ยนกินเต็มแน่วันนี้นะครับผมไอ้ยา
กินเต็มกินเต็มกินเต็ม
แล้วมองเป้าหมายเด็กคนนี้อย่างไรพี่อัน
ก็อยากจะให้ไปต่อยวันแต่ว่าเดี๋ยวดูเขาก่อนว่าเขาจะยังไง เพราะว่าให้เขาตั้งใจต่อยตรงนี้ไปเรื่อยๆก่อนหาประสบการณ์ไปก่อน
อืม อืม
ช่างสร้างคุณ
ครับ
เพราะกระดูกเขายังอ่อนอายุยังน้อยอยู่
อ
ค่อยๆไปเนี่ย
ืม
จะพยายามทำให้ดีที่สุด คนเนี้ย
อืม
หวยสร้างเลยนะ
มวยสร้างเลยมวยสร้างเลยแล้วก็ขยันด้วย
เอา
แล้วก็ตอนนี้เข้าปริญญาตรีแล้วเรียนอยู่ที่นี่อยู่
อืม
ปีไหนปีสี่หรือเปล่าปีอ๋อปีหนึ่ง
ปีหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งเพิ่งเข้าเรียนนะเพิ่งเข้าเรียนอยู่กับผมต้องเรียนทุกคน
อ๋อเพิ่งเข้าเรียนนะครับที่ที่ไหนพี่พี่อัน
เรียนอยู่ที่นครปฐมหลวงพี่น้ำฝน
อื
ช่วยดูแลสจโต้ง
ม อืม
คอยดูแลบำรุง
ครับ
ทุกอย่างในค่าย
เรียนเรียนนครปฐมแล้วเราพักซ้อมที่ไหนที่ค่ายพี่อัน
อยู่อยู่กับผมอยู่กับผมคือไปถึงเวลาเราไปสอบอะไรอย่างนี้ไง
ไปมา อ๋อไปสอบ
เรียนราชภัฏ
เรียนออนไลน์ครับ
เรียนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยของเขาอะครับครับครับ
อ๋อเรียนออนไลน์
ยกแรกได้เห็นอะไรเขาไหมยังไม่มีอาการ
ยังครับก็เตะไปเรื่อยครับ
มาได้ยกสอง จังหวะบวก
ใช่ครับบวก
ก็เร่งนอกมากี่ไฟต์แล้วจังหวะ
เร่ง ชนะน็อกครับสองไฟต์ติดครับ
อ๋อ จังหวะได้นับ ได้อะไรครับ
หมัดครับ
หมัด
บวกบวกกันครับ
แล้ว แล้วจังหวะน็อกล่ะ
น็อก
ไปขาบ้างนะ
เตะขาครับเตะขาด้วยต่อยหมัดด้วยครับ
แต่เราพยายามเก็บไม่ได้เลยใช่ไหมตะกี้เล่งเอา
ครับ ถ้าไม่ถ้าแบบเร่งไม่ได้ก็น่าจะ
กลัวศอกสวนไหมเมื่อกี้กลัวศอกสวนไหม
งานหยาบเลยครับ กลัวก็ก็ระวังอยู่ครับ
เราเจอ ใช่
ถ้าเกมยืดเยื้อถึงห้ายกเป็นไงบ้างคิดว่าลูกเกม
ว่าน่าจะสู้ได้ครับเขาก็น่าจะหมดเหมือนกันเพราะโดนโดนหมัดน่าจะเมาน่าจะแลกหายไปเยอะเหมือนกัน
เกินคาดไหมวันนี้
เกินคาดไม่คิดว่าจะน็อกเร็วขนาดนี้
วางเกมวางแผนมายังไงบ้างวันนี้
ก็ไปเรื่อยๆครับก็ไม่คิดว่าจะได้จังหวะบวกพอดีครับ
เรากล่าวว่าเก็บแก้แก้เกมไปยกต่อยกประมาณนั้นนะได้ได้
ใช่ครับใช่
โดน
จังหวะน็อกซะก่อน
โดนอาวุธคู่ชกบ้างยัง
ก็โดนเตะขาไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่
ครับ
เหนื่อยไหมวันนี้
นิดนึงครับ
นิดนึง
น็อกไวครับน็อก
อาอาชีพเท่าไหร่นะ
สามหมื่นครับ
สามหมื่นบาทอ่ะวันนี้ครับสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ขอบคุณใครบ้างครับผม
ก็ขอบคุณท่านสจโต้งครับ ขอบคุณพี่เจี๊ยบรันเทาขอบคุณพี่มีแน่ครับ ขอบคุณน้าอันสุขุมวิทครับ
แล้วก็เพื่อนเพื่อนที่ซ้อมช่วยกันลงนวมนะโอเคครับผม
ครับ ขอบคุณเสี่ยว.